ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อกำลังฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ อันนี้คือขวดแบบนี้นะคะ เป็นขวดแบบนี้เนาะ ก็พ่อกำลังฉีดนะคะ เพราะว่าแตงค่ะเริ่มที่จะออกดอกแล้วนะคะ ป้อ อันนี้ฉีดน้ำส้มควันไม้
ส้มควันไม้พ่น
พ่นกัดแมลงเนาะ
แตง
กัดแมลงแล้วก็
พ่นครัว
ไอ้พวกนี้มันเริ่มดอกมันก็ มันจะทำให้ดอกมันติดลูกเนาะ น้ำส้มนะ
มันมันก็ตั้งดอกทั้งบดอกก็ พ่นได้หมดละ
กัดแมลง
ไหลแมง แมงเพี้ยแมงอย่างนี้ก็
อ่า แล้ว แล้วไอ้ผักเขานี่ก็จะหวานกรอบเนาะ
ออก
หวานกรอบ ปอบอกสูตรใส่หน่อย ว่าอันเนี้ยก็คือ
สูตรก็
อันนี้
ทางนี้ก็ น้ำซาวลิตร
เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ จากน้ำส้มแบบนี้นะคะ ถังที่พ่อ ที่พ่อใช้เนี่ยนะคะ ที่ใช้พ่นเนี่ย คือถังนี่ใส่น้ำสาวลิตรก็บอก
ซาวลิตร
สาวลิตร แล้วเขาใส่น้ำส้มไอเนี้ยตัวไหน
ต่อขวดกระทิงแดงขวดนั่นน่ะ
ประมาณขวดกระทิงแดงก็ได้เนาะ
เออกระทิงแดงต่อน้ำซาวลิตร
นะคะ ลองกะหาปริมาณนะคะ แต่ตรงเนี้ย อันเนี้ยขวดนี้นะคะ ขวดนี้ เอ่อ มันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ขวดเนี้ยนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร เอ่อ เจี๊ยบกระทิงแดง เจี๊ยบไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะก็ประมาณกี่ช้อนป่อ หกช้อนกะ ประมาณหกช้อนโต๊ะเนาะ
หกจอนเจ็ดจอน
อ่ะ หกเจ็ดช้อนนะคะ หรือขวดกระทิงแดงอ่ะ ขวด ขวดกระทิงแดง ขวด เอ็ม ร้อย อะค่ะ ประมาณนั้นนะ เจี๊ยบไม่แน่ใจปริมาณนะคะ อันเนี้ย พ่อก็ผสมในน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรนะ เอาพ่อช้าๆเบาๆหน่อยขอ ให้ถ่ายให้ดูหน่อย ถ่ายให้พี่น้องๆดูหน่อย
บ่บ่ต้องเร่งแรงหมูมันปล่อยมันเบา
เบาๆเนี่ยแหละเป็นฝอยๆนะคะ แบบเนี้ยค่ะ แบบเนี้ยก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ฉีดพ่นไปเลย
เพี้ยหนอนจะมาใกล้
แมลงเพลี้ยหนอน มันจะมาใกล้มันก็ แล้วก็
แต่มันจะได้ข้าวนะไหลมันไป
อ่า ไล่นะคะ เราไม่ได้ฆ่าเขานะ เราไล่ให้เขาไม่มากวน มากวนผักพืชผักเรา ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะ ไล่เนาะ ไล่ ไล่แมลง แล้วทีเนี้ยไอ้ตัวน้ำส้มเนี่ยค่ะ มันก็ช่วยในเรื่องของเวลามันติดดอกแล้วอะ ก่อนที่จะติดลูกค่ะ อย่างเงี้ย อย่างแตงเนี่ยนะคะ เริ่มที่จะมี เริ่มที่จะมีดอกนะคะ แบบเนี้ย มันจะทำให้ได้ผลนะคะ แล้วควัน ขั้วของ ขั้วของผลมันก็บอก มันจะเหนียวเนาะ ยังมะเขือเขาเนาะ
เหนียวกรอบ
อ่า ผักก็จะกรอบนะคะ
กรอบ
กรอบหวานกรอบค่ะ หวานกรอบ เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ที่สวนพ่อก็จะใช้แต่น้ำส้มควันไม้ ปุ๋ยขี้วัว น้ำขี้วัวหมักนะ น้ำขี้วัวแช่น้ำ ขี้วัวแช่น้ำ แล้วก็เอาน้ำมาค่ะมารดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ลองดูนะคะ ขวดเนี้ยนะคะ ขวดเนี้ยมัน ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ห้าร้อย มิลลิลิตร แต่พ่อคือใช้แค่ประมาณขวดกระทิงแดงนะคะ หรือ หกเจ็ด ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ ต่อน้ำแบบนี้ค่ะ ที่พ่อใช้เนี่ยคือ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นแบบเนี้ยนะคะ ผสมไปแล้วก็ฉีดพ่นแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลย น้ำส้มควันไม้นะคะ ของสวนเราเองนะคะ ผลิตโดยเราเองค่ะ ตอนที่เราเผาถ่านเราก็จะเก็บน้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้บ้านไร่บุญมากนะคะ แบบนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้บ้านไร่บุญมาก เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้แบบเนี้ยนะคะ ผักก็จะหวานกรอบค่ะ แตงอันนี้นะคะ เป็นแตงค่ะ เป็นแตงที่พ่อปลูกนะคะ เริ่มที่จะมีดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มีลูกน้อยๆนะคะ มีดอกค่ะ แบบเนี้ย แบบนี้นะคะ เราฉีดพ่นได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ สี่ห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ฉีดพ่นครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ควันเขาเหนียวด้วยค่ะ แบบนี้นะคะ ติดลูกนะคะ ตอนที่เริ่มมีดอกนะคะ แล้วก็ไล่ไล่แมลงนะคะ ไล่แมลงเราไม่ได้ฆ่านะคะ ไม่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง ไล่แมลงไม่ให้มารบกวนพืชผักเรานะคะ แบบเนี้ย เนี่ยค่ะ รับรองนะคะ อันนี้ติดลูกหมดเลยแน่นอนนะคะ แล้วก็ในสวนเราไม่ได้ใช้เคมีนะคะ ไม่ได้ใช้เคมี ก็ใช้แต่น้ำขี้วัว เอาขี้วัวค่ะ เอาขี้วัวเนี่ยแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำมารดผักนะคะ แล้วก็อย่างนี้เองนะคะ อย่างนี้เอง จะมีน้ำส้มควันไม้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูผักกาดนิดนึงก็ได้ค่ะ พ่อฉีดทุกอย่างนะคะ พ่อฉีดทุกอย่างที่เราปลูก ก็ฉีดทุกอย่าง
ต้นไม้ต้นอย่างอยู่อยู่แถวนี้ก็พ่นหมดเลย
ฮะพ่อ อะไรนะ
ต้นไม้ต้นอย่างอยู่แถวที่ต้นไอ้ครัวของเขาเนี่ยพ่นไปเลยบ่คือแมงมาใกล้
พ่อจะปลูกผสมผสานนะคะ พ่อจะปลูกผสมผสาน ต้นมงต้นไม้นะคะ
เนี่ย
ต้นมงต้นไม้มีมะละกอ มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย พ่อก็พ่นไปเลย พ่นไปไม่ให้แมลงมันมากวนนะคะ แบบเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ มีมะละกอ มีต้นไม้ พ่อจะปลูกในแปลงเนี่ยค่ะ ก็รวมๆกันไปเลยค่ะ รวมๆกันได้เลย เนาะ อันนี้ถั่วนะคะ ถั่วเขียวสวยค่ะ ได้น้ำฝน ได้น้ำฝนช่วงก่อนนะคะ สองสามวันเนี่ยฝนตกติดๆกันเลยนะคะ ผักของเราก็จะสวยงามค่ะ นะคะ นี่ผักกาด แปลงผักกาด อร่อยมากค่ะ หวานกรอบนะคะ หวานกรอบ นี่เลย น้ำส้มควันไม้บ้านไร่บุญมากนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย ผักหวานกรอบนะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆเลย ทานได้อย่างสบายใจค่ะนะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ แตงนะคะ ออกดอก เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วค่ะ ไม่นานป่อประมาณสักเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวถามพ่อนะคะ ว่าแตงอีกนานไหมที่จะออกที่จะได้กินป่อแฮมเมิร์นก็ แตงอ่ะ
เริ่มออกเริ่มออกลูกแล้วเลย
อีกนานไหม
นั่นติดก็ได้ออกแล้ว
สักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มจะได้ได้เริ่มแล้วนะคะ ได้เก็บลูกกินแล้วค่ะ กินกับน้ำพริกอร่อยเนาะแตงนะคะ เนี่ยค่ะ พ่อก็จะปลูก ปลูกทุกอย่างที่ เราอยากกินค่ะ นะคะ ปลูกทุกอย่างที่เราอยากกิน ช่วงก่อนที่เราเผาถ่านนะคะ เราก็จะเก็บน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วเอามาใช้กับสวนของเรานะคะ ใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ดอกเยอะมากเลย เนาะ โอ้โห นะคะ ใครอยากได้นะคะ ที่พ่อใช้อยู่ตอนเนี้ย น้ำส้มควันไม้นะคะ บ้านไร่บุญมากค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นะคะ ถูกคุ้มค่าประหยัด ไม่มีสารพิษ ใดๆเลย ขวดเนี้ยค่ะ สามสิบห้าบาทเอง นะคะ ราคาแบ่งปันค่ะ เป็นราคาแบ่งปัน เราจะได้กินผัก ปลอดสารกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีโรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่ต้องถามหาด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ กินผักเน้นสุขภาพค่ะ นะคะ ปลอดสารพิษสารเคมี เป็นราคาแบ่งปันนะคะ ขวดละสามสิบห้าบาทเองนะคะ น้ำส้มควันไม้บ้านไร่บุญมากค่ะ ใครอยากได้แจ้งมานะคะ เจี๊ยบส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เจี๊ยบส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่สวนของเราก็ ก็ใช้อยู่นะคะ พ่อก็ใช้อยู่ แบบนี้เลยดีมากค่ะ ดีมากๆเลย เป็นราคาแบ่งปันนะคะ เป็น เป็นแบ่ง เป็น เป็นอะไรที่เราตั้งใจแบ่งปัน เพราะว่า เราเผาถ่านนะคะ เราก็เก็บนะคะ เราก็เก็บ เพื่อที่เราจะได้ใช้ในสวนนะคะ พอมีเหลืออยู่บ้างเราก็แบ่งปันนะคะ ในราคาที่เนี่ยค่ะ เจี๊ยบก็แพ็คใส่ขวดแบบนี้เพื่อที่จะง่ายต่อการจัดเก็บนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการส่ง อันนี้คือได้อายุแล้วนะคะ เจี๊ยบจะต้องเก็บให้ ให้มีอายุนะคะ หกเดือนขึ้นไปนะคะ สามถึงหกเดือนขึ้นไป แต่มันเกินแล้วค่ะ แต่มันเกินหกเดือนขึ้นไปแน่นอนทุกขวดนะคะ กรองนะคะ กรองแล้วนะคะ พร้อมเอาไปใช้ได้เลย นะคะ น้ำส้มควันไม้บ้านไร่บุญมากค่ะนะคะ พ่อกำลังฉีดอยู่นะคะ พ่อกำลังฉีดอยู่ โอเคค่ะ ใครอยากได้แจ้งมานะคะ